Nothing now, it's all gonna be good. So like you know you should. Yeah, till you've understood. Until you're feeling like yourself again. Feel the sunlight on your skin. Keep your heartbeat beating. Gone, gone, breathing.
เต่ากลับบ้านกี่โมงเต่า
ไม่รู้ว่ากูนอนนี่มั้งเฮ้ยเต้ลำโพงไม่ติดหรอเปิดให้หน่อยดิ
โอเคเพื่อน
เฮ้ยเต้ไอ้เต้ เต้เพื่อนเฮ้ยมอสมอสช่วยกูหน่อยดิ
โอ้โหหนักมาก
เต้เอ้ย ไม่ระวังเลย
เต้เต้ เต้ เดี๋ยวกูไปเรียกคนข้างนอกมาช่วยนะ
เออเออเออไปตามมาลูก
พี่บีมไปช่วยเต้หน่อยเต้โดนไฟช็อตอยู่ในห้อง
โอเคอย่ารีบไป มอสโทรหาหนึ่งหกเก้าส่งคลิปไปหาเครื่อง AED นะ
ได้ได้
แล้วรีบตามมา
ฮัลโหลครับหนึ่งหกเก้าใช่ไหมครับพอดีมีคนโดนไฟช็อตที่ บ้านเลขที่เก้าสิบเก้าหมู่เก้าครับตำบลเขาชะงุ้มครับอำเภอโพธารามครับช่วยมาด่วนเลยนะครับ โอเคครับเบอร์นี้แหละครับยังไงก็ช่วยติดต่อกลับมาด้วยครับถ้าเกิดถึง
เต้เพื่อนไอ้เต้อะไรบ้างวะเต้ เพื่อนผมโดนไฟช็อตครับสลบไปแล้วตอนนี้
เต้ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เต้ เต้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
นี่เครื่อง
เจ็ด
AED มาแล้ว
ด้านหลังตัวเครื่อง AED ฉีกซองบรรจุแผ่นอิเล็กโทรดออก ฉีกซองบรรจุแผ่นอิเล็กโทรดออก แปะแผ่นอิเล็กโทรดบนหน้าอกผู้ป่วยตามรูป
อ๋อ นี่คืออุปกรณ์
กำลังวิเคราะห์การเต้นของหัวใจ
โอ้โฮสุดยอด
ห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วย
โห เยี่ยมไปเลยค่ะ
แนะนำให้ทำการช็อก เครื่องกำลังทำการชาร์จ ถอยห่างจากผู้ป่วย กดปุ่มช็อคที่กระพริบเพื่อกระตุ้นหัวใจ ทำการกระตุ้นหัวใจครั้งที่หนึ่งสำเร็จ สามารถสัมผัสตัวผู้ป่วยได้ เริ่มทำ CPR ทันที กำลังวิเคราะห์การเต้นของหัวใจ
โอ้โฮสุดยอด
ห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วย
โห เยี่ยมไปเลยค่ะ
แนะนำให้ทำการช็อก เครื่องกำลังทำการชาร์จ ถอยห่างจากผู้ป่วย กดปุ่มช็อคที่กระพริบเพื่อกระตุ้นหัวใจ ทำการกระตุ้นหัวใจครั้งที่หนึ่งสำเร็จ สามารถสัมผัสตัวผู้ป่วยได้ เริ่มทำ CPR ทันที
ฮัลโหลครับ มาถึงแล้วใช่ไหมครับ เข้ามาเลยครับในห้องเลยครับ
คนไข้เป็นไงบ้างครับ คุณ คุณ คุณ
I wonder how,
เฮ้ยคนไข้เป็นไงบ้างครับคุณ
หนึ่งสองสาม
by the blue, blue sky, and all that I can see, just a yellow lemon tree. I'm turning
คนไข้เป็นไงบ้างครับ
down, I'm turning, turning, turning,
คุณ คุณ
I can see just another lemon. I wonder how, I wonder why. Yesterday, tell me about the blue, blue sky, and all that I can see, just a yellow lemon tree. I'm turning my head up and down. I'm turning, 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 turning around, and all that I can see.